สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคนค่ะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ยี่สิบสามก่อนนะคะพี่น้อง เข้าหรือหลุดเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ยี่สิบสามนะคะใจให้เด่นรอบเช้าเจ็ดและหกเด่นรอบบ่ายแปดและเจ็ดนะคะทุกคนรอบเช้าบนมาเก้าแปดสี่ล่างเจ็ดหกค่ะทุกคนค่ะ มาตรงๆเต็มๆจังๆค่ะพี่น้องเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวันหลุดด้วยพี่น้อง มาตำมาเต็มๆเลยนะคะเจ็ดหกหกเจ็ดเลยนะคะทุกคนหลุดมานานค่ะทุกคนค่ะห้างเนาะค่ะเนาะ รอบบ่ายใจให้แปดและเจ็ดนะคะบนมาศูนย์แปดสี่ล่างสองสี่นะคะทุกคนแปดมานะคะคู่ตัวเด่นไม่มาเข้าคู่แปดสี่ค่ะทุกคนแปดสี่สี่แปดนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะพี่น้องลุ้นต่อวันที่ยี่สิบสี่นะคะวันที่ยี่สิบสี่มาดูค่ะทุกคน เด่นรอบเช้านะคะทุกคนค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ สี่และสามนะคะทุกคนสี่นะคะสี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่สามค่ะสามนะคะ สามแปด สามเจ็ด สามหก สามหนึ่ง สามเก้า สามสองค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะทุกคนค่ะแปดค่ะพี่น้อง แปดสี่ แปดสาม แปดหก แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสองนะคะเจ็ดค่ะทุกคนเจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน เป็นยังไงคะพี่น้องชอบไหมนะคะชอบก็ตามนะคะทุกคนไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ สี่สามแปดเจ็ดนะคะทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะทุกคนทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายด้วยพี่น้องสูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะจะแยกรอบให้ รอบเช้าสี่และสามรอบบ่ายแปดและเจ็ดนะคะถ้าไม่ชอบเลยให้ทุกคนตามเลขเด่นประจำวันท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะพี่น้องเนาะใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคนในแต่ละวันที่ใจให้นะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นก็สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกทุกรอบนะคะทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับนะคะมาดูค่ะสี่ สาม แปด เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดนะคะสี่ สาม สามก็สาม แปด สาม เจ็ดนะคะแปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปด สี่ แปด สาม เจ็ดก็เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สามค่ะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะสายวิ่งสายรูดอย่าลืมนะคะถ้าไม่ชอบเด่น แยกที่ใจจัดให้ก็ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้องเรามาดูนะคะคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามกับเด่นประจำวันหกและหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สี่ หก สี่ หนึ่งค่ะทุกคนไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้อง สามค่ะสาม หก สาม หนึ่งค่ะทุกคน แปดนะคะแปด หก แปด หนึ่งค่ะพี่น้อง เจ็ดนะคะเจ็ด หก เจ็ด หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมนะคะ ชอบก็ตามนะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคๆมันๆสุขสุขคนได้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มาคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ